สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะเดี๋ยวพามาดูแสงเหนือ สวยมาก สวยมาก แต่วันนี้ก็ดึงแสงได้แม่ขวัญได้ดึงแสงเล็กน้อยนะแต่งามแต่งามสวย นะ เป็นแบบว่าเป็นเส้นเลย ตัวนี้เป็นวิดีโอนะจ๊ะไม่ค่อยชัดนะ แต่ว่าก็จะเห็นเป็นลายมันอยู่ เป็นลายยาวปืดอยู่นะจ๊ะ เป็นเส้นอยู่ บางมือเขาก็โชว์ว่ามันจะมี แต่ว่าออกมาเบิงแล้วก็บ่เห็น แต่บางมือก็เห็นหน่อยๆแต่ว่าออกมาเบิงแล้วก็ มีบางเทื่อบังเอิญนี่ก็จะประมาณบังเอิญนะจ๊ะ ออกมายางกะลี่โอนะ แล้วก็จะได้เห็น นี่เส้นเป็นปืดมาเลยนะทุกคน สวยมาก พระจันทร์นะจ๊ะพระจันทร์เต็มดวงเลยนะวันนี้ แล้วก็ดาวก็เต็มฟ้านะ มา ในรูปถ่ายก็จะเห็นนะ รูปถ่ายก็จะเห็นดาวจ้ะ เห็นดาวเต็มฟ้า สวยมาก แสงเหนือจ้า สวีเดนนะคะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้า ทุกคน กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุผู้สุคนจ้า ร่ำร่ำรวยรวยกันนะจ้าสวัสดีจ้า